สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่รักเกษตรทุกๆท่านเนาะจ้าพบกับยายราญเกษตรยุคใหม่อีกเช่นเคยจ้าคลิปนี้ยายราญพาเพื่อนๆชาวเกษตรของเฮาเนาะจ้ามาชมสวนหรือว่ามาหาความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะจ้าอยู่ที่สวนพริกของคุณแม่เข็มของคุณโอเนาะจ้าอยู่ที่บ้านนามังตำบลสะพังอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิเนาะจ้าอีสานบ้านเฮานี่ละ คลิปนี้เนาะจ้ายายราญสิพามาเบิ่งพริกหลังการเก็บเกี่ยวข้าวเนาะจ้าคือว่าพริกหลังการทำนาล่ะจ้าเพราะว่าเราเฮ็ดจั่งใดเราคือปลูกได้ดีแท้เนาะจ้าขนาดหน้าแล้งกะด้อเนาะจ้าหนอนหรือว่าเพลี้ยไฟไรแดงก็ยังบ่มารบกวนสวนของเราเนาะจ้าสิมาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องหนอนเนาะจ้ายากำจัดศัตรูพืชกำจัดหนอนกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงนี่ล่ะจ้า จ้าส่วนบ้านนามังตำบลสะพังนี่เนาะจ้าเพิ่นก็สิเน้นปลูกอ้อยเนาะจ้าไอ้เป็นส่วนหลายเนาะจ้าเป็นอาชีพเลยเนาะจ้าหลายกว่าทำนาอีกเนาะจ้าส่วนสวนพริกเนาะจ้าเพิ่นก็สิเฮ็ดอาชีพเสริมหลังการ ไอ้ทำนาเนาะจ้าก็มีปลูกพริกเนาะจ้าแล้วก็ปลูกกะหล่ำ เพราะหยังเพิ่นเพิ่นถึงเฮ็ดไอ้ช่วงหลังการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนาะจ้าเพราะว่าบ่มีพื้นที่สูงเนาะจ้าบ่มีพื้นที่ไอ้ในการปลูกพริกปลูกกะหล่ำเนาะจ้าถึงใช้พื้นที่ในการเก็บเกี่ยวแล้วมาสร้างรายได้เสริมในการปลูกพริกปลูกกะหล่ำนี่ล่ะจ้า จ้าส่วนมื้อนี้ยายราญก็สิไอ้พาเพื่อนๆเนาะจ้ามาหาความรู้ไอ้ที่สวนเนาะจ้าของเรา มาเห็นเราเนาะจ้ากำลัง หดสวนอยู่เนาะจ้ากำลังแล่นสายยางหดสวนกับลูกสาวเราล่ะจ้าไอ้คุณแม่เข็มนี่เราก็สิปลูกกับลูกสาวเนาะจ้าแล้วก็ปลูกกับพ่อบ้านเราเนาะจ้า ไอ้กำลังแล่นสายยางอยู่ยายราญก็เลยไปฟ้าวไปหาความรู้ไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องยากำจัดหรือว่าสารเคมีกำจัดหนอนกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงนี่แหละจ้ะมาแนะนำให้เพื่อนๆชาวเกษตรของเฮาเนาะจ้ะได้นำไปใช้กันเนาะจ้ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะจ้ะก็ให้เราหดสวนไปยายราญก็สิหาความรู้เนาะจ้ะแล้วก็พาชมสวนไปพร้อมๆกันเลยเนาะจ้ะจ้าอันดับแรกเนาะจ้ะก็สิเอายาไอ้กำจัดหนอนก่อนเนาะจ้ะก็สิมีพวกเนาะจ้ะดีทอยแล้วก็เอ็กซอเนาะจ้ะแล้วก็สิมีนูเลนดีเนาะจ้ะ มีพวกแจ็คเก็ตนี่ล่ะจ้ะที่ยายราญไปถามเราเนาะจ้ะเราใช้ฆ่าหนอน จ้าส่วนยาตัวนี้เนาะจ้าก็สิใช้ ไอ้ฉีดคนละเทื่อเด้อจ้าก็สิฉีดสองสามครั้งแล้วก็สิเปลี่ยนไปฉีดยาตัวใหม่เนาะจ้าก็สิสลับกันไปจั่งซี้ล่ะจ้าเฮาบ่บวกใส่กันเด้อจ้าเฮาก็สิสลับกันไปเนาะจ้าใช้ยาบ่คงที่เนาะจ้า เพื่อป้องกันเนาะจ้าศัตรูพืชของเราบ่ดื้อยาเนาะจ้า ส่วนต่อไปเนาะจ้าก็สิเป็นเพลี้ยไฟไรแดงแมงหวี่ขาวเนาะจ้า เราก็สิใช้พวกไอ้ยาอะบาเมกตินเนาะจ้า ชื่อยานี่ก็สิเป็นชื่อยาสามัญเด้อจ้านี่ ยาอะบาเมกตินเนาะจ้า อะบาซัลแฟนเนาะจ้า คาร์โบซัลแฟนเนาะจ้า ประมาณนี้ ไอ้ชื่อสามัญก็สิอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าตัวยาก็สิมีหลายตัวยา มีหลายบริษัทเนาะจ้า ก็ไปอ่านเบิ่งอยู่ที่ไอ้ร้านการเกษตรทั่วไปเนาะจ้า ก็สิมีข้างฉลากขวดยาอยู่เนาะจ้า เราก็อ่านเอาจ้า เพื่อสิเป็นการแน่ชัดเนาะจ้าว่ายาตัวใดใช้กับไอ้ศัตรูพืชตัวใดเนาะจ้า เราก็ไปหาอ่านเบิ่งอยู่ที่ร้านการเกษตรให้แน่ชัดเนาะจ้า แต่ละตัวยานี่ก็สิบ่บวกใส่กันเด้อจ้า ก็สิใช้คนละไอ้เทื่อคือกันละจ้า ฉีดสองสามครั้งแล้วเราก็เปลี่ยนมาใช้ตัวยาตัวใหม่ลักษณะนี้ละจ้า ไอ้เพื่อป้องกันบ่ให้ ไอ้ศัตรูพืชของเราดื้อยาเนาะจ้า จ้า ส่วนต่อไปเนาะจ้าก็สิเป็นไรขาว ไรขาวก็สิใช้ยาที่แตกต่างหมู่แน่เนาะจ้า เพราะว่าไรขาวนี่ก็สิมีลักษณะที่แตกต่างหมู่ก็คือสิมีใบโกบเนาะจ้า ใบโกบแล้วก็ใบแหลมเนาะจ้า ก็สิเอิ้นไรไรขาว มีลักษณะที่ ไอ้ไปดูดน้ำเลี้ยงในพริกเนาะจ้า เฮ็ดให้พริกของเราบ่เจริญเติบโตเนาะจ้า ก็สิรักษายากกว่าหมู่แน่ ถ้าสวนใดไอ้ได้เป็นแล้วเนาะจ้า ก็สิรักษาตามอาการไปเนาะจ้า ชื่อสามัญของยาเนาะจ้า ของยาฆ่าไรขาวนี่ก็มีไพริดาเบนเนาะจ้า แล้วก็ฟิโปรนิลเนาะจ้า แล้วที่สำคัญก็คือมีกำมะถันเนาะจ้า ก็คือว่าชื่อสามัญนี่ก็สิมีหลายยี่ห้อเนาะจ้า แต่ชื่อตัวยามีหลายยี่ห้อไปหาจากร้านการเกษตรทั่วไปละจ้ะ ก็สิสลับกันฉีดคือกันละจ้า บ่ใช้คงที่เนาะจ้า บ่ใช้ยาคงที่เพื่อป้องกันบ่ให้ ศัตรูพืชของเราดื้อยาเนาะจ้า แล้วส่วนทางสวนเรานี่นะจ้าสิเน้นเลยขาดบ่ได้ก็คือเชื้อราไตรโคเดอร์มาว่าซั่นจ้ะ เราสิใช้เป็นประจำเนาะจ้า ตั้งแต่เริ่มลงแปลงปลูกเนาะจ้า เราก็สิฉีดพ่นเนาะจ้า ฉีดพ่นเชื้อราไตรโคเดอร์มานี่เนาะจ้า ไอ้เพื่อสิไปไอ้ฆ่าเชื้อราตัวที่บ่ดีในพริกของเรา เฮ็ดบ่ให้พริกเป็นไวรัส เฮ็ดบ่ให้พริกเป็นโรคเหี่ยวเขียวตาย บ่ให้พริกเน่าเนาะจ้า เราก็สิป้องกันไว้เรื่อยๆเนาะจ้า ฉีดไปจนกว่าพริกของเราสิได้ตัดต้นพู้นล่ะจ้า ก่อนสิลงแปลงปลูกเนาะจ้า เพื่อสิเฮ็ดบ่ให้ไอ้ เสียผลผลิต เพื่อสิเฮ็ดให้ผลผลิตได้เต็มร้อยลักษณะนี้ล่ะจ้ะ แล้วเบิ่งขนาดหน้าแล้งเด้อจ้ะนี่ พริกของเราขนาดปลูกหน้าแล้งเนาะจ้ะ ส่วนมากสิมีเพลี้ยไฟไรแดงไรขาวสิมีหนอนเนาะจ้ะ ไอ้สวนอื่นสิเฮ็ดบ่ค่อยได้ดอกจ้ะ แต่ว่าสวนของคุณแม่เข็มของคุณโอนี่สิเฮ็ดได้เนาะจ้า ทุกปีเลยเนาะจ้า สิได้ผลผลิตเต็มร้อยเนาะจ้า ก็คือว่ามีการเตรียมดินก่อนลงแปลงปลูกเนาะจ้า ก็สิใช้ขี้ไก่หรือว่าขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ ไอ้ไถเนาะจ้า ไถเตรียมแปลงก่อนปลูกตากดินไว้เนาะจ้า ส่วนสูตรปุ๋ยเนาะจ้า ก็สิมีไอ้การไอ้ใส่สูตรปุ๋ยดังต่อไปนี้เด้อจ้า เดี๋ยวยายราญสิสิเว้าให้ฟัง ก็สิมีไอ้หลังลงแปลงปลูกได้เจ็ดถึงสิบมื้อเนาะจ้า เราก็สิใส่สูตร สิบห้า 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 สามตัวหรือว่าสูตร สิบหก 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 สามตัวเนาะจ้า สูตร สิบห้า กับ สิบหก ต่างกันจั่งใด ก็ต่างกันที่ปริมาณล่ะจ้า ปริมาณของปุ๋ยเนาะจ้า หลายกิโลกรัมกว่ากันล่ะจ้า จ้า เราสิใส่สูตรนี้เนาะจ้า ไอ้เจ็ดถึงสิบมื้อใส่สูตรเสมอ สิบห้า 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 เนาะจ้า เพื่อเฮ็ดให้พริกนี่เนาะจ้าทรงพุ่มใหญ่แตกแขนงเนาะจ้า ต่อยอดเนาะจ้า หลังจากนั้นเนาะจ้า เฮาพริกของเฮาเป็นดอกเป็นหมากเล็กแล้วหรือว่าเป็นหมากน้อยแล้วจ้า เฮาก็เราก็สิใส่สูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด เนาะจ้า นี่ก็คือสูตรเอาหมากเด้อจ้า สูตรเอาหมากจ้า เราก็สิบวกสูตรเสมอไปนำแหน่น้อยนึงว่าซั่นจ้า แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือต้องผสมเนาะจ้า แคลเซียมทางแคลเซียมเม็ดเนาะจ้า แคลเซียมเม็ดทางดินนี่ล่ะ สูตร สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ เราสิใส่ผสมกับสูตรเอาหมากเป็นประจำเลยเด้อจ้า ถ้าพริกของเราเป็นดอกเป็นหน่วยแล้วก็คือแคลเซียมเม็ดทางดินสูตร สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ สิบวกกันกับสูตรเอาหมากตลอดเลย จนกว่าสิได้โละพริก จนกว่าเฮาสิได้เซาเก็บพู้นล่ะจ้า เราว่าใส่ไปเรื่อยๆเนาะจ้า ประมาณไอ้ครึ่งครึ่งเดือนหรือว่าไอ้หดได้ประมาณไอ้ สามสี่ น้ำแล้วเนาะจ้า เราก็สิใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะจ้า เราสิถิ่มบ่ได้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนาะจ้า แคลเซียมโบรอนเนาะจ้า เราก็สิฉีดพ่นทางใบเสริมไปนำเนาะจ้า ถ้าขาดแคลเซียมเม็ดทางดิน หรือว่าขาดแคลเซียมโบรอนแล้วเนาะจ้า ก็สิเฮ็ดให้พริกของเฮานี่เป็นกุ้งแห้งแท้หรือว่ากุ้งแห้งเทียมเด้อจ้า ขาดบ่ได้เลย เฮาก็สิช่วงเป็นดอกเป็นหมากนี่เฮาต้องบำรุงหลายแหน่จักหน่อยเนาะจ้า หาแคลเซียมฉีดพ่นแล้วก็แคลเซียมทางดินใส่อัดเข้าเต็มที่เลยเนาะจ้า จ้าสำหรับไอ้ความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะจ้าที่ยายราญนำมาฝากเพื่อนๆชาวเกษตรของเฮาเนาะจ้า มื้อนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆชาวเกษตรของเฮาสินำไปใช้เนาะจ้า ด้วยตัวเจ้าของเองเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ยายราญเกษตรยุคใหม่เนาะจ้า ก็ขอฝากไอ้ กดไลค์กดแชร์เนาะจ้ากดคอมเมนต์เนาะจ้าเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆในคลิปต่อไปเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ยายราญก็ขอสวัสดีจ้า